อะไร
มีคนลงกับหนู
อยู่ไหนอะหรืออยู่ไหนล่ะ
มีคนลงกับวะ
โอ้โห
เออ
นาย
ไม่มีโลก
ช่วยเลยช่วยเลย
ลา
หรือมีโลกเปล่า
ก็เร็วก็เร็วก็เร็วอย่า
เฮ้ยไปช่วยน้องเงี้ย
ไอ้เจ๊เลยมันลิงอ่ะ
แป๊บหนึ่งสิ
เดี๋ยวหัวอะไรหัวมันของเอว
อย่าร้องดัง หรืออย่าร้องดังดิ
นี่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 
เอ
ตกใจอ่ะ
อเก่งมากเก่งมาก
อุ้ยดูเลือดวะเลย
เก่งมากหรือมียาเปล่า
ไม่มีอะไรเลย
หรือจะเจาะบ้าเจาะบ่ออะไรมันมีเพียงนะ
โอ้โหแปะลือต้องเห็นภาพตะเกียมันไล่อ้วนรอบบ้านเลยอ่ะโอ้
ปกใจปกตับปกไต
เฮ้ย มีร้านค้าเลยอ่ะ เอาแต่มีตังค์ไหม
ลือมีปัญญาหาลังค่าแต่ลือไม่มีปัญญาหาตังค์
สักบาทก็ไม่มีโอ้ สงสารตัวเองจริงๆ
สงสารว่าเฮ้อ
เฮ้ยรถ
ให้มันเข้ามาก่อน
ไม่ได้เห็นปะมันไม่เข้าอ่ะ
มันเข้ามาเนี่ย
ไม่มันจอด ไอ้นี่ เร็วเปล่าวะอ้วก็ยิงมังนะ
ของว่าอะไร
โอ้อ้วก็ยิงแม่
พี่หมีไปเก็บสมก
ว่ามีเนี่ยเอาว่าเปล่า
อ้าวใครขโมยชะมกไปอ่ะ
สมอยใครสมอยใครสมอย
สมวยเอามา
สมอยสมอยมอยสมอย
ใครสมอย
เอาหนูทิ้งเอาสมวย
เฮ้ยใครสมอยวะ
แล้วเรือรอ
ใครสมอย
เออ
ใครสมอยสมกของพี่หมีวะ
รอพี่หมีอ่ะ
อย่าให้รู้นะเว้ย เนี่ยอย่าให้อ้วนรู้นะใครเป็นของสมอยสมก
สมอย
อย่าให้ว่าไอ้เหี้ยเปิดบ้างเนี้ยบ้างลูกตกนะ
อะไรละไหนขอรูปบักหน่อยได้ไหม
อ่าโอเคโอเค
หรือจะรู้บักอะไรอ่ะไอ้เหี้ยเอาให้มางี้
อ่า
ขอรูปบักหน่อย
อ่า
โอ้ย
เนี่ย
ไหนพี่มีอยู่ไหน
โยนไปแล้วไงโดนฉกไปแล้ว
ไหนอ่ะ เอา
นู่นคน
นู่น
เอ้ยแปะ
ขึ้นไปเปิดแล้วนู่น
โอ้เรือไปคงยังไงวะเนี่ย ขอทางเข้าไปเลย
นี่ไงแม็ก
อีน่าเกลียดว่ะ
ใช่
ดูแล้วโห
ขอบคุณครับ
ดูเลขดูหลัง
ขอบคุณครับ
ด่าเลยด่าเลย
มียังไม่ท้อเปล่า
ขอบคุณครับ
ข้างบนเขาอ่ะ
Enemies ahead!
มันไม่จอดมันขับออก
มา
เฮ้ยมันขับไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ไปหรอก
นู่นนู่น
ไม่ไป หรอกหรือคิด
Enemies ahead!
มันไปหาเพื่อนมันไป
ว่าจะเชื่อเหรอ
เอ้ยมันแหม
หาเพื่อนมัน
เลยไอ้นี่ไง
มันรอซื้อนี่หว่า
โอ้โห เฮ้ยหมด
หมดหรือยังหมดหรือยัง
หมกแล้ว
น่าจะหมดนะ
หมกโดนใครวะ
ไปข้างหลังยิงหรือเปล่า
ไม่ต้องกลัว
ชุบเลย
เขา
ไม่ต้องกลัวชุบไป
ว่ายิงอ่ะร้อยนัดอ่ะเห็นชื่อหรือเปล่า
ชุบไป ชุบไปก่อนอย่าพูดมากอย่าโม้
เออ ทุบอยู่
เดี๋ยวเพิ่งโม้
นี่อย่ายงเยอะได้ไหมอ่ะมันแหลกอ่ะ
เอ้า
นี่
นี่ก็ต้องระวังสิวะ
เอาขอคูณหกได้หรือเปล่า
ตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ
อุ้ย
พี่อ๋อย
กลัวไม่ได้เก็บมาแล้วเว้ยกลัวไม่ได้เก็บมันกลัวไม่มี คุณ
พี่จะไป
กลัวไม่มีคูณหก กลัวไม่มีคูณสี่เนี่ย
เข้าหัวเข้าหัว
พี่จะไป
คุณหกเขาเก็บมาเอง
แรงนะเว้ย
<laughs> พี่หมีอีกแล้วอ่ะ
บอกว่าแรงนะ
เฮ้ย
โอ้ยอะไรวะ
เว้ย ผมบอกแล้วชุบดิชุบดิ
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ชุบตรงหนึ่งงี้
มา
หัว
กำลังมา
หมวกเพิ่งเกียดมาเมื่อกี้
ทำไมเฮ้ย
เฮ้ยระวังข้างหลังด้วยนะเว้ยบ้างมาเว้ย
อะไรนะ
บ้างอ่ะบ้างอ่ะ
บ้างนะบ้าง ไปไหนแล้วว่าแบบ
เดี๋ยวเราไปตีมาอย่างนี้ เร็ว
ไปไหน
อืม
เนาะ
จะเก่งสักแค่ไหนหรือจะเก่งสักแค่ไหน
เออ เออไปยัง
บอกแล้ว ต่อให้ลือเก่งกักสักแค่ไหนลือก็ไม่สามารถตั้งทางย่องมนุษย์ได้ ผมลุมครับ
เอออะไรอะไรเต็มภูเขาเลย
โอ้ยชิบหายแล้ว
ดู
โอ้
อะไร
แลมโบแลมโบ
โห
อุ้ยเต็มเลยเต็มเลย
บงเขานู้นก็มีบงเขานู้นก็มี
โอ้โหลืมเลย
อุ้ยลืมเลยลืมเลย
โอ้กระตุกเออ
บนเขาอะจอดบนเขาอะ
ซ้ายมีนะซ้ายมีนะ
โอ้นี่ลงภูเขายิง
ซ้ายมีนะ
โอ้โห
บนเขาอะบนเขาอะเห็นแล้วเปล่า ระวังนะระวังนะ เขาก็ถอย
ถูกยากพี่หมี
ยิงรถให้มันระเบิดได้ไหม ไอ้มันวิ่งแล้วอ่ะเอาไป
ใครมีเขียวบ้างอะไม่มีแล้วอะ
ต้องไหน
สายบงสายบงขวาบง
มา
ขวาเบิง
60 ลูก
ตรงไหนฮะทุกพี่
เอาไหมเอาไหมเอาไหมแบ่ง
เนี่ย
เอาไหม
ยังไงวิ่งกันเต็มเลย
ให้อยู่
เก่งแล้วยิงไม่ได้
เข้าหัว
สวย
เออมัน
มันดูหลังเนินหน่อยดิ
โอ้ยมันเนาะ
ถูกยาก
นี่
เฮ้ย
ตัวไหนวะตัวไหนวะตัวไหนวะ
นี่ไงอยู่หลังโล่เนี่ย
ตัวเนี้ยนอกอ่ะ
ตายเลยไม่ใช่เหรอ
เพื่อมันจะมาช่วย
นี่ไงโล่เนี่ยโล่เนี่ย
เออตรงนั้นมันนอกอ่ะ เอ้ยเพื่อนมึงโผล่หัวแล้วจะมาโทษ
เฮ้ยมีโล่อีกวะวะ
เอ้ย
ผมมี
เอามี ไม่มี
วางตรงไหน
ลืมไปว่าตาตะกี้เก็บมาตอนนี้ไม่มี เพื่อนมึงวิ่งลงมาใช่ไหม
ไอ้ไป
โล
ครึ่งรถครึ่งรถครึ่งรถ
เอาไปเครื่องรถ มาเลย เฮ้ย ความเป็นความตายอยู่ที่คนขับอ่ะ ถ้าไตหายก็โทษคนขับ
สวัสดีเดียจ๋า อาเวนเจอร์ ข้างบนเขาเว้ยข้างบนเขายิงเราเว้ย
เขาอะไร
ยิงคอยยิงมา
โอ้โห
หมด
เต็มเลย
อย่าลง
เอ้ยบนเขา
อย่าลง
แปะ แปะแปะแปะ
โอ้
วัวพูกแล้วว่าอย่าลงไอ้ออยมาเร็ว
แปะ เออ เอ้ยบนเขามันยิงอยู่
เอ้าแล้วลือไปทำไมข้างหน้า
ไปหรือยังไง
หน้าโลกแล้วมาอยู่ข้างบนเขา
เอ้า เวลาครับ
เข้าหัวเข้าหัว
เจ๊พี่หมีเลย
ไม่ช่วยไม่อยากช่วย
เจ๊พี่หมีเลยใครเลย
ถึงอยู่ ถึงอยู่
โอ้โห
หัวลูกไปหามันแล้ว
มาเร็วๆเลยมาเร็วๆเลย
วงออกข้างนอกไม่เป็นไร
มาให้ไวเลย พี่หมีมีผ้าอนามัยใช่ไหม
มีพันอยู่
โอเคพังเลยพังเลยมีโล่หรือเปล่า
เฮ้ยโน่มึงไปแล้วนะบนเขา
มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยรถระเบิดอะไร
ไม่ระเบิดไม่ระเบิดว่าทำไร
สองตัวนะสองตัว
ว่าทำไร
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ ใช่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 
เอาโล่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 เอาโล่พี่เอาโล่
ไม่เหรอ
คอมก็คอมสิวะ
อู้
เอ้า
พี่หมีเอาโล่มาสิ
โยนว่า
โอ๊ย
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยผีอะไรอ่ะช่วยไม่ได้แล้ว
<laughs> มึงอยู่ไหนก็ยังไม่รู้เลย
พังไหมพังมาดิพังมาหาโอจีพังมาดิดิหัวอยู่นี่
พังได้เหรอมาพังไม่ไล่พังแล้วไต
ใครช่วยอีดิใครสมมติให้อีดิ
พังไม่ได้ ดึงตรงนี้ได้อยู่
พี่หมีเอาโล่มาเอาโล่มาให้วะ
แล้วกับใครอ่ะ
ลงหมดแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ทำไม
มันเป็นเพราะช่วยพี่เนี่ย
โหคนเยอะเยอะ อะไรปะ
โอ้ถ้ามึงยิงผ่ามันนี่คือใจหาย โอ้ยแปะไปยังไงอ่ะ
เดินมาเลย จะวิ่งมาก็ได้นะ
ลองดูนะ ลองดิลองดิลองดิ ลองดิลองกกอะไรวะ
น้องหนึ่ง เฮ้ยยิงเขาล็อกให้เราบอกงี้
หลังโล่หลังโล่
ความว่าความที่ว่าเหลือตัวเร็วหลังก็เหียง
นี่ นี่เฮ้ยมันเจ็บแล้วเจ็บแล้วหลังนี้นะโอ้ยยิงมันเข้าไปนิดนึงอ่ะใช่ไหมอ่ะ
พี่หมีเดินนี่
เจ็บมากเลยอย่าให้มันปั๊มยานะ มันไปเลย มันเจ็บมากๆเลย
ก็มาดิครับ
เอ อนั่นนะ
คอมก็คอมดิครับคอมก็คอมดิครับ
วิ่งวิ่งล่อ
ตั้ง
สุดยอดสุดยอดสุดยอดพวกเราทำได้ยอดเยี่ยม
เอ้ย
โอ้โหรอดมาได้ไงวะ
ว่าถ้าว่ามายิงสไนโดงมันนักนึงนะมันไม่ถอยหรอกเออมันเจ็บอ่ะเลย
รอดเลย โอ้
สุดยอด
ถอย
แต่คือไม่มีใครพูดถึงที่ว่ายิงเพื่องมังหนึ่งคงเพื่องมังสองคงไม่มีใครพูด
เก่ง
อะไร
อย่าลืมครับเติม UC ที่เลเซอร์โกนะครับเลเซอร์โกเติมเคอร์เวอร์เพื่อเกมเมอร์ตัวจริงครับ หรือเป็น MPV ได้ยังไงวะ หรือจะมาเป็น KFC ได้ยังไงวะหรือลักช็อปอัวไปตั้งเยอะตั้งแยะ
โอ้ โอ้แล้ว